ห้องอยู่ชั้นที่สิบแปดนะครับ ตรงนี้จะมีรอยร้าวนะครับ จากแผ่นดินไหวนะครับ ก็รอนิติมาจัดการให้นะครับ ก็ประมาณไม่เกินสองเดือนนะครับ ห้องนี้จะมีแอร์สองเครื่อง มีเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ อันนี้ระเบียง ตู้เย็นทีวีไมโครเวฟนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนจะมีแอร์อีกหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้วิวห้องนะ นี่สระนะ